จะมีกลิ่นหอมใบกะเพราแล้วก็กลิ่น สมุนไพรนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมคลุกกันนะคะ เราจะใช้พริกแห้ง 15 เม็ด ตามด้วยเกลือ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะ พอละเอียดแค่นี้เราก็พอก่อนนะคะ ใบมะกรูด2ใบ ตามด้วยตะไคร้ซอย กระเทียม หอมแดง แล้วก็โขลกเข้ากันนะคะ ตามด้วย พริกจินดา3เม็ดนะคะ ปิ แล้วโขลกเข้ากันอีกรอบนะคะ โขลกเสร็จแล้วเราก็จะตัก ใส่ถ้วยไว้นะคะ จะใช้3น่องนะ เราจะนำไก่ไปผัดนะคะ ผัดนะ ตามด้วยพริกเราที่โขลกไว้นะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำตาล ตามด้วย กะเพรานะคะ จะมีกลิ่นหอมใบกะเพราแล้วก็กลิ่น สมุนไพรนะคะ